นกเขาตู้ภาคคู่ก็ยังขัน กาเว้าว่อนภาคหั่งก็ยังฮ้อง น้องภาคอ้ายคำเดียวบ่เอิ้นสั่ง คันบ่เอิ้นสั่งใกล้ขอให้เอิ้นสั่งไกลแหน่เด้อพะนางเอ้ย สวัสดีพี่น้องตอนสายๆครับ กระตาหอยศอก เข้าสวนมาเก็บผลผลิตครับ สิบโมงเช้าเก้านาฬิกาพี่น้อง สวยสายแล้วกินข้าวเพิ่งแล้วครับเข้าสวนกับคุณยาย มาเก็บผักไปฝากพี่น้องจักหน่อยครับ เก็บผักไปฝากพี่ฝากน้องพี่น้องกินมาทันแล้ว
สามโมงกว่า
สามโมงกว่าแล้ว
สามโมงกว่าเฮือน
โอ้มันสวยกว่านั้นพุ่นติ
ประมาณวันสามโมงกว่านี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง
โอ้หูหน้าที่แต่ชั่วโมงนี้หูหน้าที่แต่นี่ ไม่ต้องบอกแล้ว
มาดวนหัวไม่กินผักทั่ว กินผักทั่วไปตอนไปไป
ตอนนี้ไง
ตอนนี้ไปฝากไม่ไง
เรื่องผลผลิตบักทั่วครับ เอา กระตา
ก็บ่ดกแต่ว่าก็สิพอได้กิน
เอามีดออกเอามีดมานี่ โอ้ยมันจนมันจนบูบเลย
นี่ให้จอ บ้านก็เก็บอยู่ แม่เก็บไหม ไม่ให้แม่เก็บ
เก็บตัว ขายบ่
อืม ขายอยู่กันหลาย
เห็นไรเขาขาย
เมื่อไรก็บ่ขาย แจกพี่แจกน้องกิน
ไม่น้อยยังสิเก็บเอาบ่ ฮะเอาไปเบิดเลยบ่
เก็บบ่รูดซ้ำมัน อ่อนกว่านั้นจังบ่ ซ้ำมันมันแก่แล้ว
กำลังพอตำแซ่บๆแล้วพี่น้อง มันบ่งามเนาะ นกข้อน้ำซะได้บ่
มันหลังช่วงนึงมันถือฝนแน่
เอาคือตาบ่ดีแท้ คือบ่ทันเอาบ่ทำนี่
มันก็ เอาลูก
พอเอาแล้วนี่
มันจะทั้งสูงบ่เห็นทั้งต่ำ มันจะเป็นไปขังอันนี้อยู่
เอาก็จังอ้อมไป อุ้ย
เก็บเป็นบ่ละเก็บบักทั่ว ให้ไปเก็บเอาอัน อันมองมันเป็นดอกไม้เด้อ เก็บจังซี่
มันสิบ่ออกอีกบ่
ก็บอกเองเจ้าเป็นคนเก็บบ่เป็น
เนาะ ใช่ไหม โอ้งามจัง ใส่มาละสิบบาทบ้านเฮาขายส่ำใดประมาณใดสิบบาท
โอ้ ซ้ำนี่สิบ่ได้สองสิบอยู่ติ
ยี่สิบบาทบ่ส่ำนี้
อืม
อืม
เก้าบาท
พอได้กินพี่น้อง คุณยายนี่ย่างเร็วซื่อๆบ่เจ็บเด้อคุณยายนี่ บ่เห็น แล้วค่อยอ้อมไปทางข้างอีก
โอ้ยขันอยู่หน้าอันบ่เป็นจั่งซี้ดอก
งามกว่านี้ติ
โอ้ยทั้งหน่วยยาวหน่วยงาม
โอ้ยผมปลูก ตั้งแต่หน่วยมันหล่นอยู่อิสราเอลซะมาถืกปุ๋ยถืกน้ำมัน สองต้น
เป็นน้ำดิน
สองต้นเท่านั้นแหล้วกินบ่หวาดบ่ไหว
มันมีขี้ดินทราย มันก็เลย
ทั้งข้างค่อยอ้อมอีกผู้ละข้างเนาะ เอื้อมบ่ถึง
แต่ว่าขี้ดินทรายอั่น
เนี่ยเอาบนแล้ว
คันเราอั่นปลูกซบจังหวะบำรุงได้มันก็งามคือกันล่ะวะอันนี้มัน มันเริ่มมีเพลี้ยแหน่แล้ว
ปลอดสารพิษบ่นี่ซิมมึงดู กล้าซิมบ่
จั่งสิบ่กล้า
เป็นหยังสิบ่กล้าปลูกเองติ เบ้อจั่งใดโฆษณาดูเป็นตาคนมาซื้อบ่
หวานกรอบ
หวานกรอบ
กินบ่ได้คิดได้เคียงดอกพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เจ้าของปลูก
เขาปลูกเองเนาะ
มันมียา
ตัดกินเลยกัดกินเลยเดี๋ยวต้อง
มันแต่ปุ๋ย
หาตารางไปยังซ้ำ
ปุ๋ยก็ตะโดนแล้ว
หน่วยบ่งามปานใดพี่น้องแต่ว่าตำแซ่บอยู่ เก็บไปตำเทื่อนึงแล้ว ฮะ โอ้ หล่นกับตาคักๆ
เอา
ไปพี่น้อง เบิ่งผลผลิตไปเรื่อยๆพี่น้องอันนี้ปลูกปลูกก้อนหมู่เด้เนาะแม่เนาะถั่วนี่เนาะเฮาลงแปลงก้อนหมู่เด้เนาะ
ก่อนหมู่
ก้อนหมู่เลย แต่ว่าได้กินหลังหมู่
แต่ว่าบักแตงบ่เป็นเก่า
แตงออกรุ่นเดียวแล้วเลย
มันเป็นเพิ่งออกรุ่นเดียวตายซ้ำ มันบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ย้านบ่งามคันใส่เพิ่นตายซ้ำ ใส่ปุ๋ยบ่ถูกสูตรไหมบุ มันสิได้อ้อมไปทางพุ่น
นั่น ค่อยอ้อมไปพุ่น หน่วยใดบางหน่วยมันก็งามอยู่พี่
อืมงามอยู่
แนวคัดลาดอยู่พี่เห็นบ่
พี่ก็งามอยู่
ว่าถ่ายมันหลายๆอย่างน้อยสิได้
อันใดจั่งซี้มันก็งาม
อืม มันเริ่มใหญ่ครับแล้วตอนนี้ กิน
ส่ำนี้นะกินพอดี
แต่ พอดีแซ่บบ่
แต่ว่า ตำพอดีเนี่ยส่ำนี้คันมันหน่วยอวบๆจักหน่อยมันสิตำแหลกง่าย หน่วยอ่อนนี่มันสิตำแข็ง มาพี่บ่ค่อยมีปานใด
ทางนี้มันบ่งามตัว
มันอ้างหน้า
ค่อยมันออกไก่หนทางพ่อคนเนี่ยว่าเอ้าตัวออกตัวนี้
หลายไคแหน่แต่อยู่ไกลหนทาง นี่ก็บ่ว่าส่ำหลายดอกไคแหน่ คิดว่าเงินดอกคงออก
มันจังบ่พอน้ำหมู่นั่นแหล้ว เนาะแม่นบ่
อืม เป็นจังไรดอกต้นกุดๆ เอาแล้วมึง
โซนนี้บ่ขึ้นเลย
ไปอ้อมคางไปไหน รถละคางเสร็จ
ไปต่ออ้อมไป ขึ้นมายาวๆนี่ ง่ายถือตะตะตาให้ โอ้หนักตัวนี้ ขายได้อยู่ ขายได้หลายบาทอยู่นี่
อืมทุกวัน เหนียว
เอารถ มันสิออกดอกให้อีกบ่นี่คือเป็นจั่งซี้
ดอกไม้เนาะ
พอได้กินอยู่ครับ
อืม
เนี่ยกำลังพร้อมตำแซ่บๆ อ๋อ
ก็สิพอได้กินอยู่ล่ะมันบ่ดุก็ได้
อืม ทำนี่แหละ เนาะ พอได้ตำอยู่ว่าก็ได้ ว่าเอาอยู่นี่ น้อยโพดบ่
มันเด็กหน่อยเบาละ ไปเก็บมือรุ่น
โอ้ครับโอ้งามอยู่สุดนี่ อยู่แถวหม้องกรุงเทพกรุงไทยนี่มัน เอาใส่จักสองสามหน่วยก็ได้แล้วสิบบาท
สิบบาทหกหน่วยเจ็ดหน่วยเท่านั้นละ บางทีหน่วยบ่หลายปานใดดอก
อืม กรอบหวานดิ
หน่วยงามก็มี
อ๋อเต็มตะกร้าแล้ว
เอาไปอยู่สิ กำเอาเพียงมัน
หืม <coughs>
จ้ามันเต็มแล้ว
ทั้งงามทั้งบ่งาม
ปนกันหมด
ผักบุ้งกับแม่ครับเพียงแอวแม่ครับผักบุ้ง <laughs> บุ้งเว้ย มันบ่งามเลยงามเลยพี่น้องคนคุณน่ะ
เสียงเสีย
เนี่ย เนี่ย
พูดน่ะ มันหลายผักบุ้งก็เลยบ่เอาไปขาย
ก็ตัวงามยังไง
พุ่นมันอันนั้นนึงตัดแล้วก็ปงกำลังเตียนอันสูงขึ้นอีกแล้วพุ่นนัดนานทั้งเลาะหนทางพุ่น เพราะว่าคันเฮาบ่ขายเฮาตัดเอา ตัดแล้วมันสิโป่งขึ้น
ได้กินเรื่อยๆอย่างที่บอก
กินเรื่อยๆทั้งคนกินทั้งส่วนมากกับปลาเลยกินพอดีก็พญาจักเลี้ยงปลา
ปลูกผักเลี้ยงปลาบ้านเถาะ
ปลูกผักเลี้ยงปลา เลี้ยงทั้งคนทั้งปลาเลี้ยงทั้งไก่ ตัวนั้นบ่เห็น
เอาผลผลิตคุณยาย
เอายังอีกบ่เนี่ย
ไปขายวะเนี่ย จะได้ขายปะ
สิบ่ได้ขายแน่อยู่ติ เอายังอีกบ่เนี่ย พ่อ
ขนาดให้เพิ่นน้ำมันมันมีขนาดกินบ่หมูไม่ปลานี่
มันป่ามีอยู่ด้วย
รับไปโหลดเพื่อเพิ่นกิน เอาไว้กับแก
งามอยู่
คนละสามสี่ต้น
ต้นคะน้าก็ได้บ่บ่กี่ไร่เด้ว่ากินไส้ก็ได้ มัน
นี่อย่างช่วงมันเป็นดอกนี่ไหม มันอยู่แก่ก่อน
มันเป็นดอกมันบ่ได้ตัด ต่ำแล้วตัดสูง
งามอยู่ด้วยล่ะ
งาม จะต้นใหญ่ๆ
ฮะ
พอไป
แม่ป่ามีอยู่บ่
มีบ่ล่ะ
แม่ป่าอยู่ก็ให้แต่ไม่ใหญ่เท่าละ
มันก็ไว้ให้เจ้าของกินมุ่น ผัดใส่หมู คะน้าหมูกรอบ เข้าไปเอาอีกจักต้น
ว่าบ่ซั่น
ต้นดอกๆมันบ่ให้เพิ่นกับเจ้าของกินมุ่น เอาไปลวกก็ได้เลย ลวกกินกับป่นกับเจียว พอกินอยู่
อืม เอาถือดู อืมน้อง ผลผลิตมัน โอ้ ถือจังไดล่ะไปจั่งใด ครับพี่น้องพ้อกันอีกเทื่ออยู่บ้านยายครับ ยายขี่จักรยาน ทางบัวจะไปให้ยาย นาสิแม่นาสิมัดไปขายน้ำอยู่ดอกครับตัวลาย คือสิเต็มตะกร้าบักใหญ่เนาะครับ แม่น่าสิได้ขาย จักหน่อยอยู่ครับเฮ็ดกำละห้าบาทสิบบาทไปขายในบ้าน ครับคิดว่าน่าสิพอได้ขายอยู่ดอกครับถั่ว ผลผลิตออกก็ดีใจอยู่พี่น้องได้กินผักแบบ ไม่ต้องคิดหลายครับปลอดสารพิษ
แต่ว่าก็ผลหน่วยงามหน่วยบ่งามมันล่ะ
ไม่พองามก็เอาไว้กินตัว
อืม หน่วยบ่งามกับหน่วยงามมันก็แซ่บส่ำกันนั่นล่ะ <laughs>
ไปยังไม่ต้องเรียกว่ะ ไอ้ยังงามก็ขายยังขายออก
อ๋อก็สิเอา
กำจักบาทน่ะ
กำละสิบบาทกับห้อยซื้อเบิดปีแล้วนะส่ำนี่
อันนี้จักบาทสิบบาทซ้ำนี่บ่
บ่แล้ว
เนี่ยอันนี้ให้ไม่ง่ายบ่
ให้แม่ใหญ่ให้แม่ป้า
นี่ก็ไม่มาปะอืมก็งามอยู่ มันตัวสั่น มัดตัวผมจะเอาเข้าไป ซุมนี้ก็สิมัดขายบ่
มันก็สิมัดขาย
มัดต้องมองดูสิบบาทซ้ำใดเป็นแต่ลูกค้าซื้อบ่
สิบบาท
ให้หน่อยบ่ซื้อเด้ คนน้ำบ้าน
แต่ว่าบักถั่วบ่งามก็สิมัดใหญ่เติบตัว
อืม
โอ้ยตั้งแต่สมัยขายบักถั่วพญศักดิ์อยู่นาอั่น ห้วยบางสิบสองสิบสามหน่วยนี่ก็มัดบักใหญ่เด้ทั้งงาม
โอ้แซ่บอยู่มั้งกรอบดิ
แซ่บตัวเนาะบักถั่ว ใหม่เนาะถั่วออกใหม่บ่ทันได้มียามีหยัง ไปมันก็สิได้ใส่แนวสีดแมงสีดหยังอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเฮายามเฮาสีดเฮาก็บ่กินเอา สิบบาทส่ำนี้ใหญ่บ่
โอ้
ฮะ
ใหญ่แล้วเนาะ
เบิดนี้เบิดนี้ได้พออันอัน ห้าสิบบาทบ่
ว่านั่นละ
<laughs> หึ ก็ต้องเอาใหญ่ล่ะ
อืม
เพิ่นจั่งซื้อ คันเอาน้อยเพิ่นก็มาสิซื้อ
พอได้ค่าน้ำขึ้น
ค่าน้ำก็บ่ส่ำเปลียงดอก แต่ว่าก็ เท่าไหร่แล้วมั้งแต่เราเฮ็ดเกษตรมานี่เฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่
สามร้อย สามร้อยเนาะ
สามร้อยสี่ร้อยมันก็เทิงอั่นหดมัน
อืม สิบบาทพี่น้อง พอซื้อบ่ครับ
แต่ว่ามันก็หน่วยบ่งามคือว่านั่นล่ะแต่ว่ามันตึงบ่ซุหน่วยอยู่
เอางามว่าเป็นหยังมันปลอดสารพิษเนาะ
มันบ่ มันบ่มีบักถั่วอั่น
มันแม่งจอเนี่ยเป็นหยัง
นั่นล่ะ
แต่คนเพิ่นมักงามๆเด้อบัดนี้
แต่ว่าคนมักงามเด้
งามเท่าใดมัก สิบบาทสิบบาท ลองมึงดูเวลาไปขายวางเลย
เอาบักทั่วบ่จ้าโอ้
<laughs> คือบอกว่าเป็นแต่คนซื้อแต่ <laughs> ตัวจ้าตัว
ทั่วจ้าทั่ว
อืม
ทั่วจ้า ทั่วปลอดสารพิษจ้า
อืม
บ่มียา กินบ่ได้คึดได้เคี้ยง
อืม ไม่อยากกินเราไร้ตายว่ะ
<laughs> แต่ว่าบักทั่วก็สิว่าสิพอได้ขายอยู่ล่ะเพราะมันบ่ค่อยมี
อืม
แต่ว่าพวกผักบุ้งผักหยังนี่โอ้ล้นตลาดผักบุ้งผักคะน้า เอา
อืม เอาวันนี้ผมจะเข้าไปเอาผักไปให้แม่ใหญ่
อืมไป
ให้แม่รับแพ็คไปขายเนี่ยประมาณนี้พี่น้องกำละสิบบาทเนี่ย ได้สองกำแล้วที่นี่ก็สิได้ประมาณห้าสิบบาทอยู่มั้งนี่ อันใดบ่งามก็เอาไว้แต่กินเองซะ
<laughs> หมดนี่ก็ หมดนี่ก็สิได้อยู่ห้าสิบบาท อันใดบ่งามก็เจ้าของก็สิไว้ถ้ากิน
อืม
อาจสิเลือกหน่วยไข่จักหน่อยไป
อืม แต่ละครับพี่น้อง พอกันจักหน่อยอยู่เรือนยายอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านยายครับบ่ได้เห็นยายโดนแล้ว
โอ้บักตัวก็หน่วย
หน่วยงามบ่พ่อลุง
นะ
หน่วยงามบ่
ใส่สูตรที่หาบักตัวนั่นมันจังงาม
จ๊ะเอ๋ อิหยังก็พ่อลุง
สวัสดีครับเร็ว
สูตรที่หาเฮาแท่งมัน งูลงไปเอาปุ๋ย
โอ้ยตะเกากับแม่นนั่น
เอาปุ๋ยหยอดบ่บัดนี้
เอาปุ๋ยหยอด ไว้ใน
ตะเกากับแม่นนั่น น้าสักมันตัวเสี้ยนบักตัว เราเฮ็ดเป็นก็ พอรู้หุ่นหุ่นตัว
เอ้าเฮ็ดหยังนั่น ฮะ
มาแม่ละ
มาเร็ว
เราก็ฉีดยาดู
คือเบิดแท้
นี่เร็ว นี่เร็ว
เร็ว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 
คือเบิดแท้
ว่ามันมักฉีดยาอยู่แล้ว
ผักคะน้ามีอยู่บ่ป่ะมีกินอยู่บ่
นี่
อุ้มไหม
มันป้าแกมา
อุ้มได้แล้ว ตะกี้ก็ติดกันอยู่เนาะ ฮะ ลืมแล้ว
ขึ้นไป เทิงอยากนอน
ไปบ่ไปชลบุรีบ่ไปชลบุรีบ่
มีแต่ขี้มูกมีแต่ขี้ดัง
หืม
ไปบ่ไปหาเอ็มบ่ ไปเล่นน้ำทะเลบ่ มันเกี่ยวดีล่ะเป็นตาได้หนึ่งว่ามันเกี่ยว
จากลำบาก เป็นแนวว่างาม
เออ
โอ้โห ยังนี่
เอ๊ะ
ขาเป็นหยังคือเป็นตุ่ม
มันมักมันมักเบิ้งเนี่ย
ตุ่มติน แม่ง ว่า ว่าแม่นบ่ไอ้แม่งไหนแม่งไหนไหน งับ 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 นี่บางเงินบางเงินซื้อนมปะ เอาไหนเนาะนี่ เอาวะเอาไหน เอาไหน ฮะ เอาไหนเอาหยิบเอา หยิบเอา เอาเร็ว ว่าเอาไหน หืม มาบักกันไหนเอาเอา เงินซื้อนมได้ซื้อนมได้เหรอ เร็ว เอา ฮะ ว้าว นิ่งนิ่งลืมไว้ขนาด
เอาตัวเอาไปได้
เอาวะฮะ
เราจะเอาไปได้ อยากนอน
อันไหน นิ่งเลย
เราเอาเงินบ่
เอาเสียเร็ว
เราเอาเงินบ่
เสีย
ทุกครับตัว
ครับมาเนี่ย ไอ้วะเนี่ยไอ้วะเนี่ย
ทุกครับตัว ก็คือดิ่งกับเขา
อ่ะมาอุ้มเลยแล้ว มาอุ้มเลยแล้ว เอาว่าให้อุ้มไป
เขาเบิ่งเชิงก่อน เขาเบิ่งเชิง
ไอ้ตกไอ้ตก
อืม
เอากล้วยมาให้กับทัว เอาไว้ใส่ละ
เอาไว้นี่แล้วถ่ายย้ายท้องมาเมียน
สิบ่เหี่ยวสิ เหี่ยวผักคะน้านำไหม
ไปไว้ตู้เย็นเถอะไป
ใส่ตู้เย็นไว้บ่
หมู่บ้านกูบอกแคทออกไปมัน ได้ท้องใจมันเอาหลาน ทั้งมันจักขา
อันนั้นนอนซะผมสิกลับไปซักผ้าซักผ้าผ้าไป
นอนก็บ่หลับเดะล่ะ
นอนเล่นได้ซื่อแต่
จักหน่อยก็ไปพู้น ตาก็นับมื้อบ่เห็นหุ่ง ตามัว ใส่แว่นก็บ่แจ้ง เห็นบ่
อือฮึ
ตัดพันหนึ่งพู้นนี่
ไม่ว่าละ
เออ ไป โชคดี ตลอดปลอดภัยเฮ็ดหยังก็ได้
กลับมาบ้านแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ แม่ได้ จักกำบนนี่สิไปขายนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกกำครับกับซุ่มนี่ก็สิไว้กินเอง ซุ่มกีฬาครับซุ่มดีๆไว้ขายพี่น้อง กำละสิบบาทครับ ถั่วปลอดสารพิษ พอซื้ออยู่ดอกสิบบาทกำใหญ่อยู่ ครับผม พรไม่คลิปหน้าครับพี่น้อง มื้อนี้บางบ่อผ้าเขาสวนเก็บผักนะครับเนาะเอาไปฝากยายแล้วก็ แม่ก็สิได้ขายหกกำก็สิได้หกสิบบาทพี่น้อง พรไม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ